คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่ทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะกราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้านูนในช่องชูก้าสายปานเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคน วันนี้มาในเกมใหม่ค่าย PG นะคะกาเนชานะกาเนชาโอ้โหทรงดีทรงเกมแบบแนวเดียวกับซามูไรหรือเปล่านะ มาดูกัน
ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
เขาพูดอะไรบอกกันด้วย ใครรู้บอกกันด้วย <laughs> มาค่ะมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนนะคะสัญลักษณ์ scatter เป็นก้อนทองนะคะสัญลักษณ์วายเป็นหน้ากากผีนะส่วนตัวอะไรอย่างนั้นนะ ตัวแพงสุดจะเป็น Geisha ค่ะ แล้วก็จะมีร่มมีเกียะมี อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนเป็นกริดเหรอ AKQJ นะคะสัญลักษณ์ตัวถูกนะคะ scatter 3ตัวนะเกมนี้ ซื้อ feature ได้ด้วย มีคูณให้เราด้วยอ้าวมารอลุ้นกัน เป็นสัญลักษณ์4แถวแรกนะคะ แล้วก็จะมีแถวคูณด้านหน้านะ ว่าแล้วก็ไปเลยเราเน้นปฏิบัตินะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงเป็นหนึ่งล้างเกลือก่อนเลยสัก10ที วันนี้แอดพกมา2,600เท่านั้น2,600จะจกตาเราไหมมารอดูกันเหมือนเดิมนะ รู้สึกว่าจูก้าจะเป็นสายทุนเยอะไม่ได้นะ ทุนเยอะก็หมด ทุนน้อยก็พอได้แบบถูๆไถๆเนาะโอเคสวยตัวนี้เป็นตัวแพงอันดับ2นะคะ เปิดเทอร์โบไปเลยเพื่อความว่องไว Geisha ตัวแพงสุดอ้าวได้ A ต่อ มีคูณแล้วได้ใช้ไหม
よくここまで。
มันต้องเปิดตัวคูณให้เราด้านหน้านะทุกคนนะสวยหรือเปล่า ต้องมารอลุ้นกันด้วยว่าเข้าลายหรือเปล่าแล้วมีสุ่มคูณให้เราด้วยนะโอเค bet 1ทรงดีโอเคใช้ได้ ปรับไป bet 4เลยแล้วกัน ไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะที่รัก คนที่เกลือขนาดนี้เป็นของคุณนะ <laughs> ช่วงนี้ชุกก็เกลือจัดๆเลยค่ะ ไม่ค่อยกำไรเท่าไหร่เลย ฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนทำตามนะ
さすがだわ。
วันนี้อาจจะพูดไม่ชัดติดรีเทนเนอร์นะคะขออภัยนะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะที่ไทยอากาศดีขึ้นหรือยังอากาศแบบหนาวหนาวเข้าหรือยังเข้าอากาศหนาวกันหรือยังเอ่ย
お見それしました。
ที่แอดอยู่เริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะ หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันเอาหยอดไปเบาๆหนึ่งกลบ สวยไหมคิวไหลต่อถึงจะดีแต่ไม่มีตัวคูณเพิ่มโอ้เสียดาย
才能がありますわ。
ตอนนี้เราอยู่ที่ bet 4กันนะคะ เอเต็มกระดานแต่ตัวคูณไม่มาโอ้โห bet ต่ำน้องก็คงจะจ่ายต่ำมาเนาะ Geisha Geisha วันนี้จะใจดีกับเราไหม คิวต่อไม่คิวเลยอ่ะ bet สี่ไม่มางั้นค่าขอ bet 10 bet 10เลยแล้วกัน30หมุนลุ้นกันต่อ เอาลองปั่นดูก่อนเผื่อน้องจะจ่ายนะ ก่อนหน้านี้ปั่นเล่นๆก็อ้าวแตกดีนะทุกคน เอาทุนมา200ขึ้นมา 2,000 นะ ก็ได้อยู่แต่ว่า <laughs> พออัดคลิปแล้วมันจะได้หรือเปล่านั่นแหละ10สวยค่ะได้เคต่อไหมได้ไม่มา ส่วนตัวรู้สึกมันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่อ่ะ เจสวยตัวคูณต้องมาแล้วไหมได้มาคูณ2
尊敬しますわ。
เมื่อกี้ลืมดูว่าตัวคูณสูงสุดเท่าไหร่นะคะ ใจต่ำจังเลย อายาจงเงียบเหลือเกินเกม กาเนชาบ้าพลังกาเนชาดองเกลือหรือเปล่าคะเนี่ยเค็มจังเลยอ่ะ โอ้ปกติเกมใหม่ PG มันต้องจ่ายนะ แล้วคนปรับขึ้นเลยไหมควรปรับขึ้นเลยกัน bet 20ไป30หมุนไปลุ้นกันต่อนะคะอยากลองปั่นดูก่อนยังไม่ได้เข้าซื้อ scatter สักครั้งนะ อุ้ยจะได้คิวแถว2สวยค่ะได้ล่มแล้ว คิวต่อโอเคเจต่อไหมเกียร์ได้ไหมไม่ได้เลย จะได้เป็นเกมดีหรือเปล่าสำหรับน้องกาเนชานะ
よくここまで。
คิวโอ้คิวไม่ลงทุกคนเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้โอ้โหทำไมไอรู้สึกว่า PG มันแปลกๆนะช่วงนี้แบบ bug นะหลายๆเกมเล่นไม่ได้นะคะเป็นเหมือนกันไหม หรือว่า PG จะไม่จ่ายเอากาเนชาสวยมีคูณ6เพิ่มมาที่คูณ4อ้าว ก็คือถ้าแตกในแถวนั้นตัวคูณจะเพิ่มให้เรานะโอเค เกมดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ ส่วนตัวแอดยังไม่อยากลองซื้อเอาได้มาแค่5เท่านั้น ล่มแถว1ไม่มาเลย เคโอ้โหคูณ2
さすがだわ。
หมดหมุนตรงนี้แอดขอซื้อเลยแล้วกันนะคะให้ดู scatter กันหน่อยนะ วันนี้จะเป็นยังไง 1,500 พี่ว่าไงคะ scatter 3ตัวไป
この瞬間を大切にしましょう。
กาเนชาเป็นเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมของทางญี่ปุ่นเนาะภาพสวยอยู่นะโอเคคิวไม่ลง ล่มโอ้โหมาแนวตั้งทุกคน10หมุนจะบอกว่าว่าวรัวอย่างเงี้ยไม่น่ารักนะ เอาละสิ นี่เราลงทุนแบบซื้อตัดใจซื้อเลยเอาได้ร่มอยู่ได้กรีดต่อไหม รู้สึกว่าเกมมันไม่ค่อยไหลอะได้กรีดได้เกียร์โอเค47ไม่มีคูณโอ้โห ทำไมจ่ายต่ำจังเบ็ด20มันเนี่ย
尊敬に値します。
ยังไม่มีโอกาสได้ดู big win สักครั้งเลยนะ สำหรับเกมนี้นะโอ้โหหมุนสุดท้ายที่ไอ้รอ
任務完璧だわ。
Total win เท่าไหร่310เกมนี้เราซื้อไป 1,500นะโอ้โหไม่ให้เกียรติ
ようこそ、お客様。
bet เราเลยอะ
お待ちしておりました。
1,500พี่ว่าเกลือค่ะขอซื้อซ้ำ bet 10หน่อยแล้วกัน ยังคงคาดหวังและศรัทธาว่าน้องจะจ่ายให้เราอยู่นะ
ここまでよく頑張りましたね。
หรือว่าเกมนี้ไม่เหมาะกับการซื้อนะคะเนี่ย จะกำไรหรือกำหมัดคะเกม เยอะไม่ลงล่มไม่มาอาหาพาเราเครียดเลยนะ เจ็ดหมุนลงกันต่อร่มสวยๆเกี้ยสวยๆขอคูณมางามๆโอ้โหได้แค่คูณ2นั่นเอง
お見それしました。
มันต้องแตกแบบต่อเนื่องอะตัวคูณมันถึงจะเพิ่ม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 ขึ้นได้นะ อ้าวได้คูณ4แล้วค่ะตอนนี้อ้าวไหลต่อสวยคูณ4คูณ6อ้าวสวยค่ะ แต่ตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่าจะเป็นคูณสูงสุดคือคูณ6สำหรับแบจูก้านะ
才能があります。
ต้องไหลต่อนั้นแหละ คูณ12ดอกนี้
尊敬に値します。
แต่ตัวจ่ายต่ำมาก น่าจะเป็นญาติกับทางน้องแมว PG นะ คูณจังตังไม่จ่าย คูณ16
尊敬しますわ。
ตัวจ่ายต่ำสุดๆ หมุนสุดท้ายถ้าไม่จ่ายคือจบนั้นไง
終わりは美しいわ。
ซื้อซ้ำก็ยังคงคอนเซปต์ความเกลืออยู่นะคะซื้อไม้10เองอ่ะได้มา346นะ750ได้มา 346ขาดทุน2 ไม้เลยย้ำไม้สุดท้ายแล้วกันก่อนจากลา
ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ ถือว่าเป็นการเอากำไรมาเล่นแล้วกันนะก่อนหน้านี้แอดเอามา 200 นะคะได้มา
この瞬間を
2,000
大切にしましょう。
โอ้โหเกมดีพีจีจ๋า ถ้าจะเอาเกมเกลือขนาดนี้โอ้ยไม่เอาเข้ามากันได้ เอาอย่างน้อยมีคูณไหลลงมาให้ก่อนโอ้โหคูณไม่ลงเลยไม้แรกจะไม่มีคูณลงสวยไหมไม่สวย อ้าวว้าวรัวอย่างนี้ใจไม่ดีนะจ๊ะ ได้กริดต่อขาดตอนนี้มีคูณลงมาแล้วเอไหลต่อสวยๆเพิ่มคูณไปคูณ ร่มอ้าวดอกนี้กำไรหรือเปล่า อุ้ยคูณเยอะจัดเลยดอกนี้ คูณ18
よくここまで。
เป็น big win ดอกแรกตั้งแต่เล่นมาเกือบ10นาทีทุกคน คราวนี้มากดข้ามดูความสวยงามของเกมหน่อยเนาะ
<laughs> 私の刃を恐れよ。
Mega win ยังไหลอยู่โอ้โหไหลนานเหลือเกิน แต่โอ้เถียงไม่ได้นะ PG ทำภาพสวยนะคะทุกคนดู มีความใกล้เคียงอยู่นะ เหมือนอนิเมะอะไรอย่างนั้นน่ะ ตอนนี้ 2,000 จ้ากำไรจ้ากำไรสำหรับไม้นี้นะแต่เรายังตามทุนอยู่นะ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งจบเกมต้องจ่ายนะอีก2หมุนลุ้นกันต่อโอ้โหสวย ตัวคุณต้องเพิ่มและต้องมีตัวจ่ายมาด้วยนั่นแหละ แต่ยังจ่ายต่ำอยู่ดีอ่ะ
お見それしました。
จ่ายมา100 <laughs> เบามาก พอเจแถว2แล้วบึ้มบึ้ม เคแถว2ต่อล่มก็ได้โอ้โหไม่ลงให้เราเลยอ่ะ คูณ26จบไหม
任務はすべて、
364โอ้โหเสียดายอ่ะมีคูณแล้วแต่ตัวจ่ายไม่ลงอ่ะ
感情は無用。任務完璧だわ。
โอ้โหไม่ไปไหนมาไหนเลยจ้าพกมา 2,000 กว่าได้มา 2,000 กว่าแหละโอเคถือว่าน้องแบบ
お待ちしており。
ฉันให้เธอเท่านี้อะชูก้าพอได้ยังหรือเราควรจะหมุนต่อทุกคน ขอเบ็ด20หน่อย ขอ10ทีบาดมือ มาไหมโอเคไหลสวย เผื่อมันไหลนอกดีนะ
尊敬に値します。
เอา124ไม่แย่ไม่แย่ มีคูณไหลต่อเจโอ้โหไม่ลง bet 20 bet 20ของเราพี่ว่าไงคะขอล่มแถว3เอาไหลต่องี้สวยบึ้มบึ้มไหมอุ้ยคูณทำไมไม่ออกมา6แล้ว ดอกนี้ลุ้น scatter อ้าวปั่นเข้าเราว่าไง ยังไม่ลงเฉยแต่ได้ Q ต่อค่ะดอกนี้ขอตัวไหนได้มั่ง ลุ้น scatter และตัว ไม่มีเลยอ่ะคูณ6
才能がありますわ。
big win ทิ้งท้ายค่ะ480ไม้นี้ เกมดีไหมก็พอได้สู้นะคะตอนนี้ถือว่าได้กำไรเล็กน้อย กรีดหน่อยกรีดไม่ลง โอเคถือว่าพอดีกว่านะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงกำไรหลักร้อยไม่เป็นไรถือว่าเกมดี PG จัดให้ไม่กินเราก็ดีแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามแต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนคอมเมนต์พูดคุยออกเกมมาได้นะคะเราจะตามคำขอนะคะวันนี้แอดเจ้าก้าคนนี้จากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้าสวัสดีค่ะ